พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็มาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ซะแล้วแต่เราเห็นนี่ล็อกอะไรต่อขึ้นมาก่อน อะไรวะเนี่ย พ่อดูเหมือนรอบข้างก็น่าจะเป็นสวนป่าไม้นะ เพราะวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนั่นเองเนาะ ซึ่งอย่างแรกที่หนูต้องมาก็คือหนูต้องมาตัดไม้ครับคน ไม้เป็นทรัพยากรที่จำเป็นนี่นาถ้าไม่ตัดอะมันจะรู้ได้ไงเราโอ้ กี่ครั้งวะเนี่ย หนูก็ลองมาดูสูตรครับต่างๆแล้วก็ครับโต๊ะครับขึ้นมา เพื่อที่หนูจะได้มาครับอะไรนะ ขวาน มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้สิก็หนูก็เลยมาตัดไม้ต่อ ซึ่งก็นี่เป็นคลิปไม้ครับคลิปแรกของหนูนะ มันก็จะตัดหายหายหน่อยละกัน ไม่ด้วยอะตัดหายหายเยอะเลยโอเคไหม โอ้ยไม่มีบทพูดไม่มีสคริปต์พูดซะด้วย งั้นหนูก็มาทุบกล่องครับทุบครับดิกล่องครับบ้านป้าแค่สิ ก็สำรวจหมู่บ้าน เดินดูเรื่อยๆบ้านนี้น่าจะอยู่สุขสบายดูของตามธรรมเนียมที่ทุกคนในไมน์คราฟต้องเคยรู้จักกัน ต้องเคยทำกันแล้วก็ โดเตียงไปด้วยสักหน่อยสีแดงถูกใจดีครับแรงฤทธิ์ มาเข้าที่อะไรไม่รู้แล้วก็มากดเทดูเนื้อซอมบี้แลกกับแอมมาโลโอเคผมชอบคนนี้นะคะผมจะขังเขาไว้เนาะ แล้วผมเล่นไหมครับไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะไรวะมันมีรูเหรอโอ้ ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย ของในกล่องก็ใช้ได้ ก็ได้ ใช้ได้ก็ได้ ก็อันเนี้ยหนูไม่รู้ว่ามันคือถุงเก็บของใช่หรือไม่แต่น่าจะใช่นะ ที่จะได้ไม่ต้องลงมอดให้มันกระตุกเนาะ ก็เห็นบ้านนี้มันใหญ่ดีพอเปิดเข้ามาปุ๊บมันเล็กมาก ก็อันนี้หนูตัดมาก็ไปดูว่าหนูได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของหนูแล้วก็ เก็บกระเป๋าไว้ได้ไหมโคตรเยอะชิบหายเลยเอาไม่ทำไมเยอะแยะมา <laughs> เขาเก็บไว้ที่ตัวสองอัน <coughs> อะไรเล็กๆน้อยนะครับช่วงนี้ก็เป็นหวัดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ วางโต๊ะข้าวไปก็ค้าไม้มา จำนวนหนึ่ง เราจะได้ครับ pickaxe หรือก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เมื่อกี้เกิดเรื่องมันอย่างขึ้นนะคะผมก็เลยกลับมาอัดใหม่ เมื่อกี้ถูกยายใช้ไปเอาแว่นตานะทุกคนถูกยายใช้ไปเอาแว่นตาไม่ได้จะกลับมาเอากลับมาแหละ ฟังไม่รู้เรื่องเลยภาคอะไรบ้างวะเนี่ย ก็เป็นเหมือนการภาคครั้งแรกด้วยเนาะประมาณนั้นแหละครับ ก็แล้วก็เลยมาอุดรูดีไหมแบบไม่ได้เป็นบ้านเราแต่อันนั้นคือมองเราใหญ่เลยอะ ทำไมจ๊ะมองหาอะไรจ๊ะวะวะ <laughs> เหมือนรังแกคนอื่น ก็มาเดินดูสำรวจไปแล้วดีกว่าดูอะไรเนี่ยฮะ โดทอส โดทอสนั่นแหละ โดทอสเสร็จปุ๊บเดิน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 หาโดทอสเด็กแด้เลย ก็คือหนูคิดเอาไว้ว่าหนูจะไปลงเหมืองนะคะ ก็เลย โดทอสบ้านเป็นหลังเล็กอะโดไปอะก็ไม่เป็นไรเลยไม่มีใครอยู่แล้วเนาะ เนาะ เนาะ <laughs> เว้ยเจ็บตัว แล้วก็หาทางเข้าไม่เจอว่ามันแบบ นินมันจะได้เกิดแปลกๆมาโดทอส หายใจไม่ค่อยออกเป็นหวัด มาเดินดูชาวบ้านขยันกันทนรับไม่ได้เอาเดินออกมาอ้าวบนนี้มีทอสเอาโดทอสเอาเก็บใส่ตัวอึ๊บ ผมเป็นโจรหรือว่าเป็นอะไรกันแน่เนี่ยโดทอสนักโดทอสเหรอ เธอคนนี้ก็เหมือนเดิมนี่หว่าไม่ต่างกันเลย เลยคิดว่าเฮ้ย ชาวบ้านมายามมันไม่มีเตียงนี่นา หนูก็เลยจะมาหาเตียงนั่นแหละหาเตียงให้เขาว่าจะขังเขาแทนเห็นว่ามันโดของนี่เหมือนกัน นี่มันเปิดบ้านเขา วางเตียงแล้วก็จะอุดรูเขาคนดีแทนอันนี้จะเป็นคนนู้นเนาะ ใช่แล้วก็หนูน่าจะกำลังไปทุบบล็อก ทุบบล็อก มั้ง โอเคก็มาทุบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยก็ขบวนทอสักเล็กน้อย ออกไปแล้วนะคะคุณไม่ต้องห่วงแล้วนะ ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเกะกะโคตรเลย หนูคิดอะไรบางอย่างออกคือหนูจะทำให้ดูว่านี่คือบ้านของหนูก็เลยเอาบล็อกมาวางเงี้ย มันน่าเกลียดโคตรเลยอ่ะก็เสียเวลากับทุบบล็อกตรงนี้วางไปเรื่อยๆแหละก็เลยคิดว่า อย่าทำเลยขอร้อง นั่นแหละครับเลยทุบบล็อกทิ้ง ก็เก็บ <sighs> อะไรวะเนี่ย พอดูกันภาคเสียงของหนูใช่ปะ มันเท่ไม่ต่อกันเลยแล้วพูดตรงนี้ได้ไงวะ อ๋อคือหนูไป ขุดขุดขุดใช่ปะพอหนูขุดเสร็จปุ๊บ มันอันนี้มากเลยอะเฮ้ยใช่ไหมเถอะหนูนอนก่อนแล้วกัน วันคืนแรกผ่านไปคืนที่สองมาแล้วครับเห็นไปคืนที่สองถึงคืนที่สามนะคะเพราะว่าเราจะไปลงเหมืองกันนั่นเองก็ของในกล่องก็เอาไม้สักหน่อยเข้าไปทำไมวะ ทำมันเถอะ หนูอะเป็นคนเซนดีมากเลยทุกคนใช่ปะ ไอ้ตรงเนี้ย ถึงกะจะทำเป็นเหมืองนะ แต่ตรงเนี้ยหนูยังโชคร้ายเซนส์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งั้นก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมเลย ตรงนี้จะเป็นเหมืองนะคะเนี่ย มาเปิดกระเป๋าใส่ดิน ใส่ไม้เข้าไป เรียบร้อย มันเป็นถุงมันไม่ใช่กระเป๋าให้มันเถอะ ที่ได้สีอื่นอย่างนึงนะแล้วก็ถือทอดก็จัดเรียงระเบียบอะไรให้เรียบร้อย คิดว่านี่แหละคือจุดที่เราจะลงเหมืองกันเว้ย หลังจากนั้นหนูก็เดินไปทั่วเลยไปทั่ว ก็คือจะไปหาโดเตียงนั่นเอง ไม่ได้หาตัวเดียวหรอก สงสัยจำบทผิด เอามาเปิด ก็มีเตียงไว้หรอช่างเถอะก็มาเปิดอะไรนี้มาเปิดเสร็จปุ๊บเปิดตัวข้ามไม่ครับ สติ๊ก ทำอะไร ครับขวาน คิดตัวอีกทีพอรู้ตัวอีกทีปุ๊บตุ๊ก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 คาบ pickaxe เหมือนกันนี่ว่า อะไรวะเนี่ย ขุดมาเอ้าเป็นรู อะไรวะเนี่ย อุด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 อ่ะอุดน่าเกลียดด้วย คิดว่าจะขุดลงดิ่ง เจอดินไปขุดฝั่งนี้ โอ้ย โอ้ยเนาะเนาะโอ้ยเนาะเอาลงไม่นี่ยังขุดอีกขุดไปทำไมเปล่าเปล่าอ่ะขุดไปขุด อ่ะขุด ขุดอีก ขุดอีกอ่ะขุดไปอ่ะขุดพอแล้วจบไป พอ ขุดโต๊ะข้ามนะฮะแล้วก็ สุดก็ฉลาดบ้างสักทีวะ โอเคเตรียมหนีแล้วหนีเถอะหนีจากตรงนี้เถอะขอร้องเถอะ หนีจากตรงนี้ด่วนๆเย่มากเลยอะ ตอนแรกก็จะหาดินอุดนะแต่ว่าขี้เกียจนะ ไปเดินไปไหนอะนะ เดินไปตัดไม้ หิววิ่งไม่ได้เอากินกิน โอ้ย ควรเห็นนั้นปะ เฮ้ยเสียงไม่ดีเลยเนี่ยทุบแล้วมันจะได้เป็นหัวหอม นี้น่าจะเป็นของมอดที่หนูลงนะไม่ก็เป็นของตัวเกมอะ แต่น่าจะเป็นของมอดที่หนูลงมั้ง ตัวเกมไม่น่าจะทำอะไรได้หรอกอ่ะกดปิดอัดทำไมอะ อ๋อไม่ใช่อะไรเช็คแบตเฉยๆครับ เอ้ยก็เจอถ่านเนี่ยเส้นหนูดีปะ วิ่งมาเจอถ่านหนูกะจะมาขุดถ่านเนาะเส้นดีก็จะมาขุดถ่านไม่ได้จะมาทุบหัวหอมอะไรเลย มาขุดเจอถ่านก็ขุดสิครับรออะไร <coughs> ไอ้เช่นเถอะไปไปใจบ่อยผมเสียงจามไปครับ ขุดต่อไปขุดต่อไปเอาขุด เอาขุดอีก ขุดไป เยอะซะด้วย เยอะซะด้วย ทุกคนคงไม่อยากจะดูผมขุดถ่านใช่ไหมผมเข้าใจดี ผมไม่อยากดูตัวเองขุดถ่านเหมือนกัน ดูไปทำไมขุดถ่านเนี่ยฮะ ขุดถ่านเสร็จปุ๊บ ทำอะไรต่อ ขุดหิน ทำไม เอาแบบนี้เห็นคาใจก็ขุด เลือกทางขุดทางนี้ละกัน ก็ขุดป้าขุดป้าเอาขุดลงดิ่งขุดลงดิ่ง เอาขุดไปขุดไปขุดไป เอาขุดตรงไปเห็นทางทะลุ ขุดลงดิ่งเหมือนกันนะคะทุกคน ขุดลงดิ่งทำไมดูว่ามันก็เห็นแสงทางทะลุมาอยู่ดี ขุดลงดิ่งต่อไปนะฮะ เอ้าไม่ขุดแล้วเหรอ ขุดตรงข้างหน้าดีกว่าเนาะขุดตรงข้างหน้าดีกว่า อะไรวะเนี่ยขุดลงดิ่งขุดไปขุดลงดิ่งไป ขุดเข้าไปขุดเข้าไป ขุดต่อไปขุดต่อไป เอาขุดไปขุดไปขุดจนหนูไม่มีอะไรจะพาวะเนี่ยเอาออกมาทำไมอะ อ๋อมาวางตัวครับเลื่อนไปไหน หยิบอะไรหยิบดิน บล็อกทางไว้ ออกมาปุ๊บทำอะไรต่อครับ ตัดไม้ ทำไมไม่ตัดตั้งแต่แรกวะ โอเค เมื่อกี้ผมก็คือตัดไม้มาเยอะมากก็ลืมกดอัดนั่นเองอย่าคิดมากเลยนะครับแล้วก็ โดน creeper ระเบิดตู้มใส่นะก็เลยเลือดเหลือแค่นี้ <coughs> นั่นแหละ จำได้มันเป็นเหตุการณ์คาใจมากตัดไม้อยู่ดี ตุ้มด้านหลัง <coughs> ไออีกแล้วเจ็บคออ่ะ แล้วก็ระหว่างนี้หนูก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆตัดใบต้นไม้ไปด้วยมันที่จะได้มัน อะไรล่ะ มันอะไรล่ะ ก็เลยเอาเดินต่อไปเดินต่อไป เอาได้เวลาลงเหมืองเข้าถ้ำแล้วว้าวว้าวเอาหยิบดินขึ้นมาให้ดูว่ามันมีดินอยู่ในตัว งงมะ ก็อุดทางฮะใส่เข้าไปอีก ก็นี่ครับทุกคนผมตัดมาอีกแล้ว ผมเซนดีอ่ะคือผมไม่ได้ยินเสียง monster นะแต่ว่า รู้สึกไงไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็อยากขุดมาขุดแล้วมาเจอนี้เลยอ่ะ สุดยอดมาทุกคน ขุดมาเจอถ้ำ เป็นไงสุดยอดไหมแล้วก็กลัวๆจะลงไปดีไหมเออลงดีกว่าลงเถอะ ต่อทางด้วยต่อทางด้วยต่อทาง เจอต่อทางต่อทางต่อทาง เสียวเห็น skeleton นั้นไหมเฉียวเลย ก็เลยมาโอเคมาสำรวจกันเถอะมองตรงไปนี้มันไม่มีทางก็เป็นบกหญ้า ก็เลย ปักท็อต <laughs> ก็เดินตรงต่อไปลงไปเฮ้ย เฮ้ย แก ทำไมฉันต้องวางหินด้วยก็ย่อ ปักท็อต อีกแล้วเหรอ หินมีเยอะไม่เป็นไรก็เลย วางต่อทางไปเลย คือจะไปขุดเหล็กแหละตรงนู้นน่ะมันมีเหล็กเว้ยมันจะไปขุดเหล็ก อะไรก็ต่อลงไปอีกกลัวกลัว ต่อไปทางนี้เอาให้ดูว่ามันไม่เท่ากันนะ skeleton ข้างล่างมันมองไม่เห็นหรอวะ คือก็ดีแล้วแหละถ้ามันมองขึ้นมาเห็นได้ว่ามันยิงใช่ปะ ตกคือตายครับ ก็ลืมบอกไปนะอันนี้ไม่ใช่โหมด hardcore นะหนูยังไม่มีแรงจะเล่นโหมด hardcore หรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายอดวิวมันจะเยอะไหมอ่ะ เอามาอุ้ยเจอถ่านด้วยขุดถ่านก่อนละกัน คือเซนดีจัดอะควรต้องได้ดูว่าเป็นผู้เซนดีได้เลยนะเนี่ย ขุดถ่านมาเจอเหล็กเห็นไหม ดวงดีทั้งดวงนี้ทั้งเซนดีอะโอ้ ไวที่สุดเลยก็หนูตัดภาพมาขึ้นมานะคะเพราะว่า มันนานมากเลยในถ้ำนั้น ใช่มันนานแบบนานมากอะ ขึ้นมาก็เป็นตอนมืดของวันที่3ซะแล้ว น่าจะใช่นะ น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ก็เลยจะวางเตียงหน่อยว่ากลัวติดไง กลัวติดเลยทุบบล็อก มาทุบ เสร็จปุ๊บ คิดว่ากลัวติดอีกทุบมาฝั่งนี้อีก จะกลัวติดอะไรขนาดนั้นทุบเสร็จเอานอนได้สักที ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ก็ตื่นมาวันที่4แสงแดดยามอรุณ สว่างเหลือเกิน เกินเยียวยาจิตใจ <coughs> ได้เหล็กมาแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ pickaxe เหล็ก เอาไว้เจอเพชรนะเนาะคิดไปถึงไหนเนี่ยแล้วก็ คิดว่าเอ้ยเราครับสิ่งที่สำคัญอีกดีมานั่นก็คือ ดาบนั่นเองแต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ craft นะรอเด็กเผา คิดว่าจะ craft สักอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นก็เลย craft ดาบดีกว่า มันต้องเอาไปใช้อยู่แล้วดาบอะ ดาบเหล็กซะด้วย เปิดเริ่มมาใช้ดาบเหล็กเลย ไม่นะเกิดในหมู่บ้านเนี่ย <coughs> ได้เหล็กมา เหล็กเห็นมาถ่านเยอะมากอะ เยอะไปถึงไหนอะไม่รู้ โอเคเรามาทำไม เอาทุบเปล่า แล้วก็วางใหม่ เพื่ออะไรวะแล้วเอาดาบมาเจาะดิน เพื่ออะไร ดูไปหยุดอุ้ยหงุด <coughs> หงุดหงิดตัวเองไป เดินมาเดินมา ตก เจอถ่านเอาว่ายไปขุดดิก <laughs> รักคนชอบขุดถ่านหรือไง <coughs> ถ่านในน้ำก็ไม่เว้นแล้วนี่คือเสียงจะไม่ไหวแล้วอ่ะเสียงจะไม่ไหวจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็ดูหนูขุดถ่านไปกันก่อนนะคะ ขุดซื้อสักทีความนี้คือขุดนานเป็นนาทีอ่ะแต่ว่าอันนี้หนูเร่ง speed คลิปเนาะ <laughs> ก็มาต้านทางแรงน้ำเนี่ยเข้าใจเลยในชีวิตจริงก็การที่ต้านทานแรงน้ำได้ก็ยากเหมือนกัน ดังนั้นหนูก็มาขุด ทำไม ขุดทำไม ชน pickaxe พังอ๋อใส่ขุดคิดว่าเดี๋ยว pickaxe ต้องพังก็เลยขุดแน่เลยใช่ไหม หนูไม่ได้โง่นะ เกือบตกลงไปหลุมแล้วเงยไหมล่ะ ก็เดินไข่บล็อกทางเข้าอ๋อบ้านนี้ เอายังไม่ได้เอาบล็อกอะไรออกเลยแล้ว <coughs> ผิดทาง <coughs> เดินผิดทางค่ะก็ไม่น่าใส่ พอเปิดเข้าบ้านมาไม่มีเตียง เพิ่งนึกได้ลืมเตียงในถ้ำ กว่าจะนึกได้ทีนี้ก็ไปหาบนเตียง อีกแล้ว อีกแล้ว มาบ้านนี้อีกแล้ว ถูกคำสาปหลอนกับบ้านนี้แน่เลยแล้วมาบ้านนี้แล้วกระโดดอีกแล้วผิดทางอีกแล้ว เหมือนวนลูปซ้ำๆนะคะ ไม่ใช่คลิปซ้ำนะ ไม่ใช่คลิปซ้ำ ไม่ใช่คลิปซ้ำเลย ไม่ได้เอามานะมันแค่ลงรอยกัน <laughs> ก็เอ้ยขี่น้องอาปาก้าแล้วติดด้วยก็เลยเฮ้ยมีอานม้านี่ว่าก็เลยได้วิ่งไปเอานะหยิบอานม้ามาฮึบ คันจะใส่ให้น้อง แต่ว่า มันใส่ให้ไม่ได้ใครรู้วิธีก็บอกหน่อยนะคะผมอยากเลี้ยงน้องอัลปาก้าเอ้ยมันไม่ใช่อัลปาก้าแล้วเป็นอูฐปะไม่ใช่มันเถอะ ถ้าว่าใครรู้ก็บอกกันได้นะแล้วก็ภาพตัดอีกแล้วตัดมาทำอะไรมาฆ่าหมูครับทุกคน ผมไปเจอชาวบ้านคนหนึ่งมาเว้ย เขารับซื้อหมู แลกกับเอมโลผมก็เลยมาฆ่าหมูแล้วก็มาเด็ดมะเขือเทศ ก็มาเด็ดมะเขือเทศต่อเด็ดไปทำไมมะเขือเทศเนี่ย ก็ช่างมันเถอะก็มาเด็ดมะเขือเทศแล้วกัน ที่ไม่รู้เลยว่าความจริงแล้วมะเขือเทศอ่ะ มันคลิกออกจากต้นได้เลย คราวนี้หนูเจออะไรไม่รู้ว่าใครรู้ก็บอกได้นะคะคือน้องแค่วิ่งผ่านน้องก็อันนี้แล้วอ่ะมุดตัวเข้าอ่ะ หาตามล่าหมูต่อซึ่งหมูทำไมมันหายากจังวะก็ตัดไม้ดีกว่า โอเคตัดไม้เถอะ เปลี่ยนตำแหน่งไม้กับมะเขือเทศเหรอเปลี่ยนทำไม หนูชอบตัดเนี่ย ชอบตัดใบไม้ไปด้วยคิดว่าแบบ มันมีบล็อกไม้ข้างในอ่ะ คิดว่ามันบล็อกไม้ข้างในแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ไง ก็ไม่เข้าใจก็ตัดไม้ให้ดูแล้วก็ว้าไปตอนหนูตัดไม้เสร็จกันเถอะค่ะ โอเคครับตัดไม้เสร็จสักทีอ่ะโอ้โหตัดเร็วมากเลยเนาะ ตัดอีกแล้ว <laughs> ตัดอีกแล้วเหรอ อยากจะแบบตัด footage ตรงนี้ออกไปมากเลยอะ footage ตัดต้นไม้เนี่ย ตัดอีกแล้วเหรอ ก็เลยอะกลับบ้านกันเถอะครับผมบ้านที่มันไม่มีเตียงอะนะ ก็มาวางเตียง หลังจากนั้นก็เอ้ยของน้อยก็เลยครับตัวค้าใหม่ครับทำไม บ้านต้องไปเป็นบ้าน ABC สิ คิดดูดิเฮ้ยแยกประเภทกล่องนี้ไหมวะกลัวกล่องเต็มจังเลยอะไรงี้ แล้วครับเตาเผาครับเตาเผา ครับเตาเผา ก็เอามาวางไว้ ครับกล่องทำไมวะปล้นบ้าน ABC ก็จบแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวางบนตัวเตียงทำไม <coughs> ด่าตัวเองจนไออะครับเห็นปะ ก็มาหยิบหินหยิบหินเสร็จปุ๊บทำไมต่อเอาหยิบหินเข้า คืออะไรอ๋อก็คือจะแยกสิ่งสำคัญกับสิ่งไม่สำคัญออกจากกัน สุดยอดไปเลยคนอะไรวะฉลาดจริงๆ แล้ว มันอันนี้มากเลยเหมือนแบบของตามธรรมชาติกับของที่เราขุดอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ เก็บของเข้าตัวแล้วก็จัดระเบียบของให้เรียบร้อยเพราะว่า อยากให้มันสะอาดสะอาดสะอ้านตานั่นเอง ก็ นอนไม่ได้ยังไม่แล้วตัดภาพนี้อีกแล้ว งงอะอ่านจะให้ดูว่าเอ้ยนอนไป3 ทีนะฮะแต่นี้วันที่4เอ้ย skeleton จะฆ่าใช่ปะอีหนูดิเอ้ย อุ้ย ดูเลือดดิ อีกนัดเดียวจอดอ่ะ พอกินเสร็จก็ไม่มีอารมณ์ไปสู้แล้ว ก็คิดว่าคาบลูดีไหมวะ พอดูมันทำไมมันไม่ขึ้นสูตรคาบลูให้อ่ะแล้วตูเลื่อนผ่านมันทำไมเล่า ก็เลื่อนหานั่นแหละเลื่อนหาสูตรคาบลูตั้งนานอ่ะขอแยกตัดภาพนะคะก็ตัดภาพไปแป๊บเดียวแหละแล้วก็มายืนดูเอ้ยมันคาบได้ไงวะก็ เตรียมใจจะออกไปสู้แต่ว่าขอกินก่อนละกัน ไออร่อย เลยก็ครับหมวกหรือรองเท้าดีก็เลยครับหมวกดีกว่าแล้วเหลือเหล็กหนึ่งไอ้ครับรองเท้าดีครับหมวกบ้านอะไร ครับรองเท้าเรียบร้อย ไปสู้กันเถอะครับทุกคน สอยหลังมันดีไหมแกตาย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  โอ้โห เฮ้ย ตีให้ดูให้ชาวบ้าน ABC ดู ใช่อันนี้เห็นคนเห็นเมื่อกี้ไปที่หนูอุดไว้คือเขาแลกเนื้อหมูกับไอเอมเมอรัลแหละใช่ประมาณนั้น ก็ ตัดมาที่เหมืองเฉยเลยก็อันเนี้ยหนูสงสัยมานานแล้วแร่เนี่ยคืออะไร มันคือแร่อะไรทุกคนใช้ทำอะไรได้บอกหนูด้วยนะแล้วไปขุดหินตัวเองทำเป็นบันไดทำไม ก็อันนี้หนูสงสัยมานานแล้วแร่นี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างวะ ก็เป็นแบบผู้เล่นไหมครับมือใหม่ก็บอกช่วยบอกทีนะครับ ขุดได้เยอะด้วยแล้วก็หนูก็ได้หาเหล็กมาด้วยแล้วก็เส้นดีปะดูนี่นะดูนะดูความเส้นดีนะ นี่ขุดเจอถ่านอะเส้นดีจัดอะ อยู่นี่คือขุดมั่วๆเนาะแล้วขุดมาเจออะขุดตรงนี้เจอน้ำ มืดเลยอย่า โอ้ยมืด ตอนแรกก็คิดว่าไก่จะไปสำรวจนะแต่ว่ายังดีกว่าขุดกันต่อ ขุดมาให้ทำไมไม่เจอน้ำ ขุดแล้วขุดตรงนี้ดูโอเค โอเคน้ำอยู่ตรงนี้ก็เลยคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปสำรวจก็จะไปสำรวจละกันแล้วคือถ่านเยอะมาก ก็อาจจะไม่เยอะมากก็ได้นะมันก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ก็ได้ เยอะอยู่ นั่นแหละก็อาจจะเยอะอยู่ใช่ ก็เห็นภาพที่มันตัดๆกันเนี่ยเพราะหนูกลัวเมมเต็มแล้วมันอัดแล้วมันไม่ติดก็เลยเป็นภาพตัดๆเนาะนี่หนูมาแลกซื้อ ถ่านใช่ป่ะเขารับซื้อถ่านอย่างเอมาโลก็เลยได้เอมาโลมาเพราะถ่านมีเยอะมาก ใช่ แล้วหนูก็ดูว่าเขาเลขอะไรบ้างแล้วไอ้ลุงนี่มันเลขไม้กันนะ ถือสติ๊กทำไมทุกคนเนาะ อันนี้เพิ่งจะมาดูตัวเองขังเขาไว้ยังไม่ได้ไปเรียกเนื้อหมูกับเขาเลย กลับเข้าบ้านดีกว่าบ้านแสนสุข ก็มาจัดระเบียบของใส่กล่อง อะไรวะเนี่ย แล้วก็มาเผาเหล็กกันครับทุกคน อ๋อ นี่คือแบ่งนะแบ่งครับท็อตอะไรประมาณนี้ ก็เผลอไปแลกเอมาโลเยอะจนไม่มีถ่านแทบจะเหลือแล้วอ่ะ ก็เลย จัดระเบียบของทุกคนขอข้ามตอนนี้นะคะ โอเคได้เวลาหนูก็มาจัดระเบียบของในตัวนะคะแล้วก็ได้เวลานอน และก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่5อันสดใสพร้อมกับเหล็กที่เผาในนี้ เช้าแล้ว แล้วก็อันนี้คือหนูลืมกดอัดนะครับแล้วก็เลยบอกว่า หนูคาบโล่มาแล้วนะทุกคน หนูคาบโล่มาแล้วก็ขยายบ้านด้วยใช่แต่ไม่ได้ให้คนดูอันนี้ให้ดูแหละ คือขยายบ้านด้วยนะก็ คลิปนี้หนูขอต้องจบเพียงเท่านี้นะคะเพราะหนูไม่รู้ว่ากระแสตอบรับมันจะดีไหมหนูก็เลยทำแค่นี้ก่อน <coughs> ก็ค่อยมาทำใหม่เนาะแล้วก็อีกอย่างคือหนูป่วยด้วยใกล้สอบด้วยฉะนั้นก็ต้องบอกกับทุกคนว่า <coughs> bye bye นะคะท่านผู้ชมผู้ใส่น่ารักน่าชัง bye bye ไปเจอกัน EP หน้านะครับผม